ตรงนี้แหละโหความสวยงามบังเกิดละ ว่าคันหนึ่งน่าจะมาจอดตรงนี้นะเนี่ยสองคันตรงนี้น่าจะสวย
Okay.
พี่พัดเอามาจอดตรงนี้ไหม
ผมผมเปิดคันเร่งแล้วรู้สึกเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนรถมันบินได้เลย
<laughs> ล้อลอยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนลานเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขารินให้ผู้บ่าวจับได้ค่อยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง TEACHER Racing นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปเขื่อนลำพระเพลิงกันนะครับ วันนี้ผมขี่ หกห้าศูนย์ เอฟ ของน้องภูรินะครับ โอ้โห โค้งสวยมากครับแหมดีดดีดจริงๆแล้วต้องปักเลย มา ตีโค้งครับ เอาไหมเนี่ย โอ้โห ตูรี่ดีครับ อาร์ หก เนี่ยดูหล่อไปเลย เสียงแม่งเหมือนไม่มีเสียงรถเลยวะ เงียบจริงนะ อาร์ หก นะ เขาปิดเหรอ เปิดครับ เย้ รถเยอะ บรรยากาศดีครับก็คนก็มาแคมปิ้งมาอะไรค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ป่ะ หรือตรงนู้น ตรงไหนก็ได้สวยหมดอะ อ้าว ปิด โอ้ ไป เป็นไง
ชอบยางมากเลยอ่ะ
เป็นไง
ผมรู้สึกว่ายางมันมั่นใจกว่าอันนี้เลย
Okay.
หนึบใช่ไหมมันรู้สึกเกาะใช่ไหม
ใช่ครับผมผมรู้สึกว่ามันแบบบิดไปเลยอ่ะ
อืม มันรู้สึกว่าโค้งปุ๊บมันมันหนึบ
ใช่ครับ
เออเข้าไปเลยใช่ไหม
แต่ว่า shifter ผมนี่กว่าจะหารอบแปดพันได้ค่อยเตะ อย่างนานเลยกำคลัตช์ตั้งนาน
<laughs> ยากใช่ไหม อืมมันความเร็วมันต่ำใช่ไหมมันมามันเออต้องเอาความเร็วสูงอืมแต่ถ้ามันถ้าไม่ถึงจริงก็กำคลัตช์เอาง่ายๆอืม
ใช่ผมกำคลัตช์มาเกือบทั้งทางเลย
<laughs>
มันไม่ที่ไม่มีที่คลัตช์สักที
เออไม่มีที่เตะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องปื๊ดปื๊ด
ผมอยากลองเตะแบบตืดตืดตืดเลยนะ
สูงใช่ไหมอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวขากลับก็ได้เดี๋ยวพา ขับเล่น เฮ้ยโอ้บรรยากาศดีวันนั้นมา
โอ้โหฝนตกเนาะ
ช้า <laughs>
วันนั้นถ้าได้แบบนี้แบบ
อืม สวยเลยแหละ วิวนี้ก็สวยนะพี่ วิวนี้ก็สวย โอ้สวยมาก <laughs> โอ้
ถ่ายงามด้วยนาง
ไม่เหมือนเมื่อวานเลยเนาะบรรยากาศเนาะ
ใช่พี่เมื่อวานแบบโอ้
ตก ตกทั้งวันได้จริง
สองวันน่ะ
<laughs>
วันนั้นพี่ต้อมารอแล้วใช่ไหมครับที่ปั๊ม เป็นอะไรรู้กันฝน
สวย
เรียบร้อย
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนเนาะ โอเคนะครับเราก็จะขึ้นไปที่ด้านบนต่อกันนะครับ นะอ้าวเขาจะไปแล้วเว้ย ตามไม่ทัน ไป ไป หนวกหูจริงเลยท่อนี่ หาจังหวะ หาจังหวะเข้า โอ้โหน้องหมา อืมสู้ชีวิตเลย ดีดชิบหาย ไม่ต้องรอ <laughs> มา โอ้โหโคตรหล่อ เขาปิดไหมเนี่ยโอ้โหอยู่ในป่าในดง ขึ้นเขาฮะ โอ้โหมาครับมา ไปครับไป ไปครับโอ้โห สายป่าจริงๆเลย อันนี้ไปถ่ายตรงวิวอีกจุดหนึ่งนะครับของเขื่อนลำพระเพลิง ถึงละ วันนี้จะไปหลวงพ่อที่องค์ใหญ่ๆนะฮะ วิวสวยสวย โอ้ มาละ
Okay.
อันนี้แนะนำวิวโอ้โห
ขาด
สวย ผมเคยมาถ่ายพรีเวดดิ้งตรงนี้แหละ
ครับ
ตรงนี้เลย สวย แต่เดินมาจากนู่นนะ <laughs> มันจะมีตรงพระใหญ่ตรงนู้นนะ
ใช่ใช่พี่
อืม
อาหกนี่เปิดเปิดทิ้งไว้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ปิดเลย เดี๋ยวเปลืองแบตเตอรี่ช่างมันร้อนช่างมัน
ผมห้าศูนย์ผมนี่เปิดเปิดจนดับนะครับ
อืมไม่มันกินแบตเขาบอกเดี๋ยวปล่อยมันอันนี้เองช่างมันมันร้อนก็คือมันร้อนปกติของมันอืม สวยเลยนะวิวอ่ะอืม โอเคเลย เออ ว่าคันหนึ่งน่าจะมาจอดตรงนี้นะเนี่ยสองคันตรงนี้น่าจะสวย พี่พัดเอามาจอดตรงนี้ไหม พี่พัดกับ ใช่ตรงเนี้ย
จะเต้ยมาจอดตรงนี้เนี่ย
เออผมก็ว่าขี่ไปดีกว่า
เหมือนฝึกแรงเต็ม
<laughs>
โอ้เรามีรถไฟเทคด้วย
<laughs> เออรถไฟเทค ไฟช็อตกลางทางขึ้นมาทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเราขี่ด้วยกันดับเหลือรถอีกคัน
เออ มา
ท่านไปโผล่ไหนเนี่ย ท้ายเขื่อน
สวยนะ บรรยากาศนี้ใช่ สวย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนนะ
ท่านเคยไปท้ายเขื่อนไหมไม่ที่มันมีรีสอร์ทมีอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปฝั่งนู้น
มีเรือด้วย <laughs> เรือดำน้ำเหรอ
เห็นแค่ไฟโผล่ขึ้นมาข้างล่างเป็นเรือดำน้ำ
เออ เออ ถ้าไปตรงนู้นมันมีวิวให้ลงไปถ่ายได้นะ ตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นเหมือนหน้าผาลงไป
ใช่ใช่ตรงตรงที่ผมเห็นพระ
อืม นั่นตรงนั้นอ่ะ
ที่เห็นพระ
ใครที่ไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลยสวย
ไปเดี๋ยวปะ
ลองไหมแต่มันจะไปยากหน่อยนะอืม
อู้ อุ้ยเขาสวยตรงเนี้ย
สวยไหม
สวยสวยสวย
เออ
เอารถมาเอารถมา
มาลงมาเนี่ย
ผมเป็นพวกแปลกๆอ่ะ แบบมันอยากโดดลงไปอ่ะ
<laughs> อ๋อประเภทคิดสั้นใช่ไหม
มันอยากลองโดดลงไปไง เคยเป็นพี่ก็เคยเป็นมันแบบมีความคิดที่แบบ แม่งโดดลงไปแล้วเป็นไงวะ
อืมไม่ต้องมองไปนู่นเรามองไปนู่น
แข็ง ทางนู้นก็ได้ลงได้นี่
สวยนะ
ตรงนี้ก็ลงได้นี่
นู่นตรงนู้นก็ไปได้มั้ง จะลงเลยสูง
นี่เป็นหินนี่
<laughs>
เป็นเรือเลยนี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้ง่ายกว่า เอาเลย
ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ
สปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ท
โอ้โห
ตรงนี้พี่
ไม่ได้
ตรงนี้เป็นหินเหยียบมาได้พี่พัด
สวยเลยนะ กางเต็นท์แถวนี้ก็ได้นะเราเนี่ย
อะไรดอกเดี๋ยวขี่กลับไปให้ข้าบ้านหรอกรถน่ะเดี๋ยวเมียให้
เรา เนี่ยเรากางเต็นท์ตรงนี้แบบ ละเมอตก
ถามรีบรีบไปด่าอะไรพี่พัดไปโดด
ไม่ต้องไม่เวลานอนก็เชือกผูกไว้กัน
สลืมสลือเปิดออกมา
กางเต็นท์ตรงนี้เนาะ ไม่พี่ไปเนาะ กลัวละเมอก็เพื่อเชือกผูกกับต้นไผ่ไว้
แบบรูปตรงนี้แล้วพี่ไปยืนสองพื้นนั่นนะ
ได้
ชี้นำทางอ้อม <laughs> ไม่กล้าลงมาเดี๋ยวพี่ ฮะ <laughs>
ตรงฝั่งนี้พี่ต้อ
ตรงนู้นก็
ตรงนี้ครับ เนี่ยเหยียบตรงนี้มาได้ตรงนี้เป็นหิน
อืม รอบสูงไหม
แรง
แรง
แรงผมผมเปิดคันเร่งแล้วรู้สึกเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนรถมันบินได้เลย
<laughs> ล้อลอยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ยังชอบอ่ะ
มันมี traction มันมี traction ตัดไงไม่ให้มันลอย
อ๋อ
ลองปิดดิแม่งหงายเลยอ่ะเออ เปิดไว้ก่อนเออ
ผมยังชอบเสียงเลย
ใช่ไหมปี๊ดปี๊ดเอาให้สุดนะ
แต่ผมรู้สึกว่ามันเตะ shifter มันแข็งอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหม
มันต้องเตะสูงๆหน่อยมันจะแข็งขึ้นเออ
ผมเตะตอนรอบหมื่นกว่าถึงจะสบาย
ใช่อย่าเตะรอบต่ำ
ครับ
อืมปื๊ดแล้วไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะตื้อตื้อตื้อไปเลยนะเออไม่ต้องผ่อนเลย อืมเดี๋ยวก็ปั๊มข้างหน้าแล้วสักสองเกียร์ก็พอละถึงอยู่ ไป
โอ้
เป็นไง มันไหม
เออมันมากพี่
เออ
แบบ ลืม feel หกห้าศูนย์ไปเลยมันรู้สึกเบาๆแล้วพลิกง่ายมากเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมมันวืบมันเบาใช่ไหมอืม มันจะสนุกตอนรอบสูงๆอ่ะสังเกตนะ
เสียงมันแบบ
ปื๊ดปื๊ดใช่ไหม
แต่แต่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันร้อน
ร้อนขา
ใช่ครับ
อืม
ความร้อนอยู่นะ
ใช่ aero aero
อืม
พวก aerodynamic อ่ะมันมันมันทำให้ผ่านตรงนี้ไปไงเนี่ย
แต่
ไม่ใช่พี่เข้าไปแล้วนี่
ไม่ไม่อะพวกพี่ไฟยังอยู่ข้างหลัง
ติดอยู่ใช่ไหมเออ ไป เปลี่ยนลองลองขับรถตัวเองดู
ถ้าเมื่อปีก่อนถ้าเมื่อปีก่อนหกห้าศูนย์เอ้ยถ้าปีก่อน อาร์ หก มือสองอยู่สามแสนกว่าผมก็น่าจะได้ อาร์ หก
ใช่ไหมอืมอันนี้มัน
ใช่แต่ว่าตอนนั้นมันแพง
อืม
จบ
พี่เขาน่าจะไปยัง เป็นไง แค่คอมก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ผมรู้สึกรถผมมันดูแปลกๆเลยอะ
<laughs>
แต่คันนี้สูงๆไงผมรู้สึกรถผมมันเตี้ยแล้วมันหนักๆอะ
นี่แหละว่ารถสปอร์ตมันจะหมอบใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเวลาคุมรถอ่ะมันจะง่ายเพราะว่ามันพลิกมันจะง่ายขึ้นต้องไปใส่ต้องแฮนด์จับใต้โช้คอ่ะ อืม
แฮนด์แฮนด์หมอบ
แฮนด์หมอบลงอีกนิดนึงแล้วก็ ปรับปรับอะไรนะสปริงให้มันแข็งหน่อยแล้วก็โช้คให้มันแข็งขึ้นอีกมันมันดิ้นอยู่นะพี่เข้าโค้งก็ยังดิ้นเลย
อ๋อ
เออมันมันมันไม่แข็งไงมันย้วยเขาเรียกว่ามันย้วย
ปรับที่ไหนได้พี่แปดสิบอัพใช่ไหม
พี่เต็กบอกว่าพี่มันย้วยมากผมเข้าโค้งพี่แกจัดให้เดี๋ยวแกจัดให้ อันนี้ของพี่คือรถมันปรับมาแล้วไง มันก็เลยดู
ว่ามันแบบแข็งแบบขนาดเจอนี่ผมเด้งเลยนะแต่ว่าโช้คมันอยู่รู้สึกนิ่งๆอยู่เลย
เด้งใช่ ใช่นิ่งนิ่งทุกอย่างมันจะมันมันจะนิ่งเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันจะไม่ดิ้นอืมนั่นแหละต้องไปปรับให้แข็งขึ้นอีกนิดนึง
เดี๋ยวผมทำ
หกร้อยนี่ก็พอแล้วเว้ยเออจริงถ้าเล่นรอบสูงได้นี่หืมตามแบบมันเลยแหละ
ใช่
อืม
ไปไป
ไป แต่พี่จะแยกตรงนั้นเด้อ โอเค กลุ่มนั้นมายังวะ